คลังโอน 5,000 อีก 700,000 คน 21-22 พฤษภาคมนี้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางเราก็จะมาแชร์ข่าวสารทางด้านมาตรการเยียวยานะคะ และก่อนที่จะไปฟังข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ คลังโอน 5,000 อีก 700,000 คน 21-22 พฤษภาคม ปิดทบทวนสิทธิ์สิ้นเดือนนี้ คลังโอนเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาทอีก 700,000 คน 21-22 พฤษภาคม เผยจ่ายครบ 15 ล้านคนแล้ว เร่งเก็บตกอีก 2.4 แสนคน ปิดทบทวนสิทธิ์สิ้นเดือนนี้นะคะ วันที่ 20 พฤษภาคม นายลวรณแสงสนิท โฆษกกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่าการจ่ายเงินเยียวยา 5,000 บาท ตามโครงการเราไม่ทิ้งกัน ภายในสัปดาห์นี้จ่ายเงินครบ 15 ล้านคน โดยเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม จ่ายกลุ่มเยียวยาเกษตรกรเคยมีปัญหา 400,000 คนไปแล้ว ส่วนวันที่ 21-22 พฤษภาคม จ่ายอีก 700,000 คน โดยขณะนี้ยังเหลือการตรวจ ทบทวนสิทธิ์อีก 2.4 แสนคน แบ่งเป็น 80,000 คน กำลังตรวจสอบแล้วเสร็จในสัปดาห์นี้ แต่อีก 100,000 คนมีปัญหาไม่เจอตัว เนื่องจากแจ้งที่อยู่ไม่ตรงกับที่อยู่อาศัยจริง ทำให้ผู้ทบทวนสิทธิ์เดินทางไปหาไม่พบตัวตน ดังนั้นให้กลุ่มนี้เดินทางไปแสดงตัวที่สาขาของธนาคารกรุงไทย โดยยังมีอีก 60,000 คนติดต่อไม่ได้ กระทรวงการคลังประกาศในเวลาจนถึงปลายเดือนนี้ หากยังตรวจสอบไม่ได้จะไม่ได้สิทธิ์ในโครงการ ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ พยายามปิดการทบทวนสิทธิ์ เนื่องจากในเดือนมิถุนายนเป็นการจ่ายเงินในรอบที่ 3 เดือนที่ 3 แล้ว ถือเป็นเดือนสุดท้าย ดังนั้นกระบวนการตรวจสอบและทบทวนสิทธิ์ควรจะให้ภายในเดือนนี้ ส่วนคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนนั้นให้รอการช่วยเหลือในกลุ่มอื่นๆ ที่รัฐบาลจะออก มามองว่าคนทั้ง 66 ล้านคนจะได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐทุกคน แต่การช่วยเหลืออาจไม่เท่ากัน เพราะผลการกระทบต่างกัน นายลวรณกล่าว นี่ก็คือข่าวสารสำหรับวันนี้นะคะ ทางเราก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังข่าวสาร ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนติดตามข่าวสารในทุกวัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารในทุกวันนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ